เฮ้ย เอาดินมาหรือเปล่าวะ <laughs>
รู้ว่าถึงลูกลังเนี่ย
โอ้ สวัสดีครับทุกท่านครับผม อยู่กับช่อง YouTube รถดั้มสวยๆจารัตครับ และสวัสดีไปทางเพจรถขุดเมืองบุรีรัมย์ทุกท่านด้วยครับ เอ๊ะ เลยหันไปนู่นหน่อย โอ้ ดินหรือลูกรังเนาะ พอแมนแกจกเป็นบวกแล้วบ่ ฮะ ฮะ พี่เก่งเป็นคนขับครับ เดี๋ยวผมจะไปดูหน่อย ว้า
รู้ว่าเทของตัวเองอัดเอาอัดเอาเลย
เหรอ อัดที่ไหนนี่ไม่เยอะเลย เดี๋ยวจะเอาท่อตรงนี้ออกครับแล้วก็เอาไม้ออก จะเทตรงนี้เลยให้มันเป็นพื้นเดียวกันกับตรงโน้นอ่ะ แต่ให้มัน slope ขึ้นมาครับ ให้มัน slope ขึ้นมารถรถสามารถเข้าไปจอดตรงนี้ได้เลย อย่างน้อยจะเข้าไปจอดได้น่าจะประมาณ อู้ สองคันนะเนี่ยตอนเนี้ย จอดได้สองคันเลยนะ สี่รถพอไหมนี่ น่าจะพอนะสี่รถ นี่ครับตรงนี้อยู่ตัวแล้วครับ ตรงนี้แน่นแล้วอยู่ตัวแล้ว สบายเลยเปี้ยเลยนี่ ลูกลังครับ ไป เดี๋ยวขับ เจ้าฮีโร่ไปดูพี่เก่งหน่อยดิ ไม่ไกลครับอยู่ในสวนนี่แหละ แต่ว่า ผมอยากขับให้มันชาร์จหน่อย ให้มันชาร์จแบตหน่อย นี่ลุยอย่างนี้เลย จอดมาประมาณสองสามวันแล้ว อู้ ไปได้ไหมเนี่ย ฮึบฮึบฮึบ ว้า อืมอืมอืม ขับให้มันชาร์จแบตหน่อย ไปไม่ได้เลย เอาเอาเอา เอา ยังนี่วางยาแล้วนี่ โอ้แม่รัง อันนี้แม่รังครับ อืม อันนี้ไม่เอา ไงโพด นี่ โอ้ งับปุ้งเกงับปุ้งเก ยา แก้ว เอาเอาเอา อย่า งับพี่งับปุ้งกีลูกพี่ นั่นแหละ ยกก่อนยกก่อน สวยงามเลยทีเดียว นี่พื้นดินเดิมครับ เปียกๆหน่อย ขึ้นลอยกระทงกับใคร
ครับ ลอยกระทงกับแม่ของลูกครับ
ฮะ
ลอยกระทงกับแม่ของลูก
แม่ของลูก
ครับ
แม่คนไหน
ฮะ
เมียคนแรกอะ
ครับ
ฮะ
ครับ
นายว่าเลิกกันแล้ว ฮะ
เลิกกัน
ฮะ
เลิกกัน
ฮะ
แค่มาลอยกระทง
อย่านะเมื่อวานบอกว่าจะพาลูกไปลอยกระทง
ก็พาลูกไป
วันนี้บอกว่าพาไปลอยกับกับแม่ของลูกมันยังไงเนี่ยฮะ ฮะ
ก็ลอยลูกด้วย
เอ๊
เอ้ ก็ลอยลูกด้วยไง ลูกก็ไปลอยด้วย
เดี๋ยวบอยเอารถไหนไป
เอารถมอเตอร์ไซค์
อะไร อย่า เดี๋ยวบอยไม่ธรรมดาเว้ย
เข้ามือยังพี่เก่งเข้ามือยัง
เอามือยัง นี่แหละครับ โชเฟอร์คนใหม่ครับอนาคตของโทหนึ่ง นี่ ใส่อีกใส่อีกตักหนึ่งอีกตักหนึ่ง โอ้ต้นยางนี้ไม่น่ารอดอ่ะ
มันเหลืออีกไกลไหมนี่พี่
ฮะ
ลูกรัง
นี่อยู่ข้างหน้านี่ ประมาณอีกยี่สิบเมตรโอ้ โอ้ โอ้ ขุดใบแท็กตัวเองเอง ตายหาเลย ไปไปไปเดี๋ยวจม หินกระเด็นเลยเมื่อกี้ เดี๋ยว โอ้ข้างหลังไม่มีหินเลยอ่ะ ข้างหลังไม่มีดินเลย <laughs> ตายตายตาย ฮะ อะไร ฮะ
จับนี่หน่อยเด้
เป็นไร
จับรถให้หน่อยเด้
เอาขยับเองว่ะ
โอ้มันลงไปแต่ทรายอ่ะ
เอา
โอ้
โอ้ยเรียบร้อยเลย
มันลงไปแต่ทรายอ่ะ
อะไร ขับรถอะไรต้องต้องให้ผมขยับให้นี่
มันเท่ากันแต่มันไปข้างเดียว
โอ้จะตกแล้วไหม พี่หันไปนู่น พี่หันไปนู่นเดี๋ยวผมจะบอกวิธีขยับ หมุนไปทางโน้น หมุนไป เร่งเครื่องหน่อยวะ อ้าว หันได้แล้ว พี่หันได้แล้วพี่กด กดเลย กด กดอีก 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 กดให้มันลอยกดอีก กดอีก อ๋อแล้วพี่ดันตัวเดินฝั่งขวา แล้วก็ตบอันนี้ไปนู่น อ่าดันตัวเดินด้วย เร่งเครื่องหน่อย กดอีกกดอีก กดลอยอีกกดลอยอีก อ่านั่นแหละเอา กดลอยอีก กดให้มันลอยอีก อีก พอเอาดันตัวเดินไปสวิง เออ เอาวาง แล้วก็เดินมา เดินมาเลย เดินมา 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 เดินมาเลย เดินมาเลยเดินมาเลย นี่ครับบอกสูตรพี่เก่งครับ เป็นไงล่ะ โอเค เหยียบบนแล้ว เดินมาให้มันพ้นก่อน ปิดมานี่ อ๋อเอาหมุนไป หมุนไปข้างหลัง แล้วก็เดินตรงไปเลย ได้แล้ว
ไปข้างเดียว
เอ้ยเอ้ย ตกหรือเปล่า อึบเฮ้ เก่ง กดตรงนี้ลอยปั่นล้อหน่อย หมุนมาหมุนมา อากดให้มันลอย ไอเราบิดตัวเมื่อกี้ไง roller มันปีนโซ่ นี่แหละจังหวะแบบนี้มันจะทำให้โซ่ตกเอาปั่น พอปั่น อ่าโอเคเอาวาง ปั่นให้ roller มันมันขึ้นบนโซ่คืนไง ฮะ ฝั่งโน้นไม่ต้อง โอ้แดดแรงมากเลย เก่งรู้สึกว่าอยากขับแมคโครมากเลย <laughs> หนูเสียบอยไปแล้ว เอาเที่ยวสุดท้าย เที่ยวนี้เดี๋ยวผมจะขับ ขึ้นไปขับแมคโครเดินไปข้างหน้าบ้านครับจะไปจัดการหน้าบ้านสักหน่อย เอาดินใส่ครับ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมทุกท่านสวัสดีครับผม